ค่ะสวัสดีซันดี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณ
ด้วยค่
สวัสดีสวัสดี
ผู้ชมด้วยค่ะ
ะ
ครับ
ซันดี้โสภณาสุขันโทนะคะ เป็นข่าวบันเทิงมาแล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ เราแนะนำนักแสดงน้องใหม่ฝั่งย่าแย้มไปแล้ว วันนี้มาแนะนำฝั่งบ้านทีมอุไรกันบ้าง
ครับ
เขาบอกว่าน่ารักน่าชังไม่แพ้กัน <laughs> สำหรับบ้านนี้นะคะ ซึ่งบ้านฝั่งทีมอุไรเนี่ยทายาทเขามีน้อยกว่า ฝั่งนู้นเขามี สี่ ฝั่งนี้มี สาม คน ก็จะมีน้องธนา น้องมยุรี แล้วก็ระพีพันธ์สามตัวละครนี้เป็นกระแสพูดถึงนี่ฮอตฮิตไม่ฝั่ง
อืม
ไม่แพ้ฝั่งบ้านย่าแย้มเหมือนกัน เริ่มที่คนแรกเลย บทบาทธนาหนุ่มนักกีฬานักดนตรี ลูกของอัมพรและผู้กำกับทวีนะคะ รับบทโดยโดนัทและพี่มอส บทธนานี้นะคะ ได้นักแสดงน้องใหม่หน้าละอ่อนน้องเบส วิชยุทธลิมรัตนมงคล
อืม
อายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเอง ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของน้องเบสด้วย ต้องบอกว่าตัวจริงน้องเบสกับในละครในบทธนาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยมีความ
อืม
อืม
ขี้เล่นสดใสนะคะ แล้วก็ทันทีที่ออกอากาศเนี่ยความฮอตของน้องเบสเนี่ยบอกว่า Instagram มีคน Follow ขึ้นมาแบบเป็นหลักหมื่นเลย
อืม
ค่ะ
Instagram น้องก็ชื่อ แอท บี เบส บี บี ส่วนคนที่สองนะคะมายุรีก็จะเล่นเป็นน้องสาวของธนานั่นแหละลูกของอัมพรกับผู้กำกับทวีเหมือนกัน แสดงโดยน้องเซียงเซียงพรสวงรวยรื่น
เอาคุณแม่ไม่ดูละครด้วยกันหรอคะ
วัย สิบสี่ ปีเท่านั้นเองความน่ารักของเซียงเซียงเนี่ยหลายคนชื่นชมในความน่ารักสดใสโดยเฉพาะเวลาเข้าฉากกับพี่ชาย
พี่คนหนึ่งสิคะอยู่ม สี่ เหมือนพี่ธนาแหละค่ะ
เวลาเข้าฉากกับธนานั่นเองค่ะน้องเซียงเซียงเนี่ยเคยผ่าน
หน้าตาคล้ายกับพี่ธนามากจนอาจารย์ทักผิดคนนะคะโอ้ยที่พี่ทำทำลงไปเนี่ยมันน่าอ้วมาก
ผลงานละครแล้วก็ละครเวทีมาแล้วฉะนั้นเราเวลาเราดูละครเราก็ไม่แปลกใจเอ๊ะทำไมน้องเขาเล่นเป็นธรรมชาติดูน่ารักจังอะไรอย่างนี้ดูสดใสมากนะคะ
อืม เออเก่งจังเลย
ก็บทบาทมายุรีอีกคนหนึ่งของฝั่งบ้านทีมอุไร
งอนมั้งคะ แต่ไม่ได้งอนยุรีนะคะ
คนสุดท้าย
พี่ธนาเขางอนพี่รับทีพี่มาดู
น้องรับพีพันธ์อ่าคนนี้ทุกคนปรบมือให้กับฉากดราม่าเลย เพราะว่าเขาจะต้องมีฉากดราม่าที่มีแสดงความรักต่อคุณพ่อก็คือพี่น็อตวรฤทธิ์นะคะ ก็เป็นลูกของแม่อุไรกับพ่อลือพงศ์ก็คือลูกของเบนซ์พรชิตาแล้วก็พี่น็อตวรฤทธิ์น้องก็แสดงโดยน้องอ้ายสรัญชนาอภิสมัยมงคล
อืม
อายุ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
โอ้โห
ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของน้องอ้ายด้วยทันทีที่ออกอากาศน้องบอกว่ายอด follow ไอ จี หนูนะคะ พี่ขึ้นมา สี่ห้า พันเลยค่ะ แค่วันแรกนะคะ ไอ จี น้องอ้ายก็ แอท ไอ underscore สลันนั่นเอง
นี่เป็นมาตรวัดความนิยมแล้วนะฮะ
ใช่ว่าแบบดูว่าตัวเองยอดนิยมคือออกอากาศวันแรกเนี่ยยอด
ค่ะ
follow ขึ้นแบบ สี่ห้าหลักสี่ห้าพัน
เพราะคนจะตามหาละว่าไอจีอะไร
ใช่ว่าคนนี้คือใครนะคะไปฟังสัมภาษณ์ของน้องๆกันค่ะ
อืม
ตอนแรกเราก็แอบตื่นเต้นรุ่นใหญ่เขาเล่นไว้ดีมากเราก็แอบกังวลนิดหน่อยว่าเฮ้ยเราจะโดนว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันแรกเราก็แบบรีบกลับบ้านเปิดทีวีดูคอยเช็คตามแบบสื่อโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลออกมาคือดีแบบดีมากโดยเฉพาะฉากที่เข้ากับพี่น็อตฉากที่ไปเจอพี่น็อตไปกราบพี่น็อตอะมีคนเข้ามาชมว่าฉากเนี้ยดราม่ามากคือนั่งร้องไห้หน้าทีวีน้ำตาไหลเป็นสายเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบโอ้ยดีใจมากเพราะว่ามันเป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นตัวที่หนูคิดว่าสดใสที่สุดในเรื่องแล้วค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็จะแบบเศร้าแล้วก็แบบอีกคนอีกอีกบ้านก็เก็บกดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะส่วนใหญ่ก็ออกกับพี่ชายค่ะ มากที่สุดค่ะ
ตกใจครับก็ไม่คิดว่าแบบ มันจะแบบ ขนาดนี้ครับมันเกินคาดมากครับก็คือแบบ ตอนตอนดูก็แบบ ไอพอไอจีนะครับประมาณ สิบหกจุดสอง ครับพอแบบ ละครผ่านมาผ่านมาสองวันเนี่ยขึ้นมาแบบ เกือบ สองหมื่น นะครับ ขึ้นเยอะมากแล้วแบบไลค์ก็ขึ้นมาแบบจากพันนิดๆขึ้นมาเป็น ห้าพัน สี่พัน กว่าๆ ห้าพัน แบบ แล้วก็แบบในไอจีแบบคนมาเม้นแบบร้อยสองร้อยแบบรักธนารักธนาหิวธนาฟินเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยครับธนาทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ร้องเพลงเล่นกีตาร์ยันเล่นบาสแต่ธนาทำไม่ได้อย่างเดียวคือเรียนให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาแบบ ครับ <laughs> ก็แบบปกติเบสก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วก็แบบกวนกวนกวนฮาฮาเรื่อยเปื่อยครับน่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป เรื่องนี้ก็แบบทุกคนทุ่มเทมากจริงๆครับแบบ ก็เป็นละครเรื่องแรกของหลายๆคนด้วยก็ ทุกคนก็แบบเต็มที่มากครับก็อยู่ในฉากนี้ก็แบบ สุดๆแล้วครับก็ทำให้แบบศุกร์นี้ก็เป็น ครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้ออกครับก็ แล้วก็ฝากดูรุ่นต่อไปด้วยครับก็
อืมค่ะให้น้องธนาร้องเพลงมาทุกคนอาจสงสัยไม่ร้องเพลงเก่าถ้าดูละครเนี่ยคือมันเป็นช่วงยุค
อืม เออ
สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าเนี่ยเพลงนี้กำลังดังและในเรื่อง
เบสอายุเท่าไหร่นะเบสอายุสิบแปด
สิบแปด
ก็วัยเดียวกับพวกเรานะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีอะไรเชื่อมโยง
ใช่
เพลงไง
เพลงเชื่อมโยง
<laughs> พอร้องเพลงมาเราแบบเรารู้สึกอิน
ว่าทำ
รู้สึกอิน
อินใช่แล้วก็เลยบอกในเรื่องเนี่ยบทธนาเนี่ยจะชอบร้องเพลงจีบสาวคือจีบนางเอกก็เลยบอก
อืม
ค่ะ
ในโชว์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยก็เลยแซวก็ยังเพี้ยนเหมือนในละครนะ
อืม
<laughs> แต่โตขึ้นเนี่ยบทธนาเขาจะเป็นนักร้องแล้วก็อยากให้ติดตามวันศุกร์เนี้ยน้องๆจะออกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าจะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนผ่านเป็นรุ่นโตแล้วยังไงก็แฟนๆสุดแค้นแสนรักก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆนักแสดงหน้าใหม่กลุ่มนี้นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มสิบห้าศุกร์นี้ก็จะเปลี่ยนผ่านแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆด้วย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่รวมเป็นสองบ้านแล้วบ้านโลกสวยเมื่อกี้
ใช่
อ่า
ไว้จับตาดูให้ดีน้องๆ
ย้ายแย้มกับบ้านอุไร
ครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้คือเป็นข่าวบันเทิงที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะสวัสดีค่ะ